อ่าสวัสดีครับท่าน อันนี้อยู่ในรถเชฟโรเลตออปต้า หนึ่งจุดหก ปี ศูนย์สี่ นะครับผม ติดแก๊ส แอล พี จี แบบหัวฉีด ใช้ได้ทั้งน้ำมันและแก๊สนะครับผม อ่า ดีหมดทุกอย่างใช้งานได้ทุกระบบภาษีไม่ขาดนะครับผม ก็ราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม โคตรน่าตกใจครับราคา คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม สำหรับคนที่ชอบความ เอ่อ ประหยัดแล้วก็ไม่ต้องดูแลมันเยอะเหมือนพวกเกียร์ออโต้นะครับผม ไม่ต้อง แบบว่าไปกลัวมันจะพังจะเสียลากรอดไปเต็มที่นะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับผม อ่า รถตัวรถ อ่า รถคันนี้ดีหมดทุกอย่างนะครับผม มีแค่ถ้าลงหลุมแรงๆเนี่ย ช่วงล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับผมจะดังกึกๆนิดนึง ไม่ ไม่เยอะดังแค่นั้นนะ ที่เหลือดีหมดทุกอย่างครับ รับประกันคันนี้ ราคาก็ถูกมากด้วยนะครับผม ก็เป็นรถบ้านแท้ๆจริงๆครับ คนใช้งานอย่างทนุถนอม ก็จะ นั่นแหละตกมาถึงมือเราก็ค่อนข้างที่จะได้รถที่ดีนะครับผม สีภายนอกเป็นสีแดง สีเดิมโรงงานนะครับผม ก็คันนี้ไม่มีชนหนักนะครับผม แล้วก็อาจจะมีแบบว่าซ่อมสีบางจุดเป็นเรื่องปกติครับผม รถเบนซ์ บี เอ็ม Audi มันก็มันก็มีซ่อมแบบนี้เป็นบางจุด ไอ้ที่ชนเนี่ยคือไม่มีชนหนักครับ <laughs> บางคนมาดูแบบว่าสีทำมาผมว่า คือ <laughs> ดูอายุรถกับราคารถนะครับผม มัน มัน ผมว่าทำได้แบบว่าเนียนขนาดนี้ก็หายากแล้ว มันไม่ได้ชนหนักจนเละนะครับทุกท่านก็ต้องดูตามความเป็นจริงนะครับผม อ่ะ อย่าไปดูแบบทฤษฎี YouTube มากแล้วก็ หลอนกันตามๆนะครับผมก็ รถที่ดีนะครับทุกท่าน รถทุกคันเนี่ยอย่างวิ่งในกรุงเทพรถคันนี้ เดี๋ยวมอไซค์มันก็เฉี่ยวชน มันก็ต้องมีเอาไปทำสีบ้างเรื่องปกตินะครับผม ชนหนักในที่เนี้ย ชนจนถึงโครงสร้างแบบวิ่งแล้วแบบเป๋ไปเป๋มา อ่า นั่นคือรถที่ไม่สมควรซื้อนะครับผม แต่คันนี้ไม่มีชนหนัก นะครับผม ก็ สีสันเนี่ยค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม ก็อย่างที่บอกว่า ภายนอกว่าดีแล้วคันนี้ภายในก็ดีกว่าภายนอกอีกนะครับ หมายถึงว่ามันสวยกว่าภายนอกครับ ไอ้พวก ไอ้ส่งอาหารมันทักทายกันนะครับ เพื่ออะไรไม่รู้นะครับผม เรียกร้องความสนใจไอ้เด็กพวกนี้ อ่ะ นี่นะครับ ภายใน อืม นี่ครับด้านหลัง ก็อย่างที่ผมบอกว่า คันนี้แอร์หนาวนะครับ ช่วงล่างดี แอร์เย็น เครื่องเกียร์ดีหมดนะครับผม เกียร์นี่แบบว่าเข้าง่ายไม่มีหลุดนะครับผม ระบบน้ำมันใช้ได้นะครับผม แก๊สใช้ได้ดีทั้งสองระบบนะครับผม เติมแก๊สอยู่ใต้ฝั่งนี้นะครับผม ก็กระจกไม่มีร้าวไม่มีแตกดีหมดนะครับทุกท่าน ก็ใครสนใจ รถดีๆคันหนึ่งราคาเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไว้ใช้งานก็ โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับทุกท่าน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ